ก็ปังดิครับ
วิดวิววิดวิว
ก็ปังดีครับ
ครับผมในช่วงนี้ก็ต้องเอาคนปังๆแหละมานั่งพูดนั่งคุย
พูดถึงตลก ทุกคนต้องมีตลกในดวงใจถ้าอย่างหนูอะตลกในดวงใจที่หนูชื่นชอบ
จริงๆแล้วตลกอะผมก็ชอบทุกคนแหละเพราะว่าเขาเป็นต้นแบบเราแต่ถ้าเอาชอบจริงๆนะ ผมชอบพี่หลุยแหละไม่เคยบอกใครนะชอบพี่หลุย
เพราะอะไรอะ
พี่หลุยนะเขาเป็นตลกที่ เก่ง
เออ
ไหวพริบดี
ครับ
อ่าเล่นล็อกก็ได้เล่นสดก็พอได้แล้วก็ปูได้ดิ้นได้ด้วยซึ่งหายากนะตลกบางคนปูได้อย่างเดียวดิ้นไม่ได้ประสบการณ์ที่เขาสะสมมาตั้งแต่เด็กเนี่ยในหัวเขาเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมด
สะสมมุก
รังแค
พวกขาก็สั้นแล้วพี่หลุยอ่ะมีใครเป็นไอดอล
ตลกที่พี่ชอบเลยพี่ชอบอาจารย์เด๋อดอกสะเดา
โอ้โหนี่ปุ๊บมีแต่ให้จริงๆนะ
ใช่เพราะแกเป็นตลกที่เล่นได้กับตลกทุกยุคทุกสมัยน่ารัก
บอลล่ะบอลบอล
ผมชอบเอ่ออาจารย์แป๊ะแช่ชา
พี่แป๊ะชาชาที่อยู่กับน้องทรายดูซุปเปอร์ดอน
แม่ สนุกสนานกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม ผ่านไปจากทีมงานอีตานุ
อันนี้ก็มีเอกลักษณ์
อยู่คณะอาจารย์ซุปเปอร์ดอนผมชอบเอ่อก้าวขาออกมาได้หาเลย
อ่าแล้วก็ใส่เสื้อไอ้
อยู่ตุ๊ด
อยู่เป็นตุ๊ด
ยืนตรงป้ายรถเมล์ใส่ถุงมือ
แล้วหนูหลิงก็ไม่ชอบหนูหลิง
แล้วของพี่นุ้ยฮะชอบใครฮะ
พี่เหรอ
นุ้ยชอบใคร
เอาเอาเราก่อนดิ
เออชอบใคร
เราก่อน
ใช่ป่ะ
เอาในดวงใจที่ชอบสุดๆ
ที่ผมจะชื่นชอบเลยนะคือผมเนี่ยจะชอบตัวเอง
เพราะว่า
กล้าแสดงออกเล่นตลกไม่เก่งแต่ สู้ เด็กคนเนี้ยฝึกฝนทุกวัน
นี่พูดให้เราชื่นชมหรือให้หมั่นไส้
คือเขาเป็นคนจะบอกคุณผู้ชม
แต่ผมฝึกฝนทุกวัน
เขาศึกษาเหมือนเที่ยวหมอนวดอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเขาเที่ยวไม่เก่ง
ไม่เก่ง
ใช่
เฮ้ยทำไงวะให้ตัวเองรู้สึกว่ากูต้องเที่ยวเก่งกูต้องมีวิชา
ไปกับใครกันบ้าง
คุณแจ๊ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แจ๊ดนี่ทีหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยคุณปากความผมแล้วผมไม่เคยเที่ยวผมไม่ได้สายนี้
แจ๊สชวนลื่น
อ๋อแจ๊สชวนลื่นก๊อปปี้อะดิ
ของผมนี่ก็ พี่ๆตลกอะครูบาอาจารย์น่ะ เขาคือจำอวดไงเราก็ไปจำแล้วก็เอามาอวดแต่ถ้าผูกพันกันที่สุดเลยเล่นตั้งแต่เด็กๆก็คือพี่โหน่งโหน่งก็อยู่ผูกพันกันมาตั้งแต่สมัยวงดนตรีลูกทุ่งแล้วก็มาอยู่คณะซูเปอร์บอยแล้วก็มาอยู่คณะชูศรีเชิญยิ้ม จนตามน้องไปอยู่กับคณะพี่เป็ด ขึ้นคณะใหญ่ละสุดละไม่มีอะไรที่จะสุดกว่านี้ละ วันนี้มาด้วยวันนี้วันนี้มาด้วย
อ่ะทำไมถึงมา
เขาว่างมั้ง ไอ้เหี้ยเขาไม่ว่างเขาคงไม่มาไอ้บอล เขาว่างอ่ะน่าจะว่างยันเทปหน้าเลยล่ะ ดูแล้วเนี่ย
นี่ไงกาแฟพี่อูวิริยะ
กาแฟอูวีอะไรเงี้ยโหน่งคอฟฟี่
น้องคอฟฟี่
กาแฟโหน่งคอฟฟี่เอ้ามันกินแล้วดียังไงอะไรยังไงถามเขาเลยดีกว่า
เขาเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาอ้าวพี่โหน่งเชิญจ้า อย่าหันหลังดิ
ทำไมอ่ะ
ผมมันขึ้นเป็นขยักขย่อนพี่โหน่ง
ก็ไม่ได้โชว์ผมกูโชว์โลโก้
อ๋อ
ขอบคุณพี่เน่ง
โลโก้มึงไม่มีคนดู
มาแล้วมานั่งด้วยกันอ่ะ
เอาไม่ไม่มีผมในฉากนี้ครับ
เนี่ยเน่งมายืนหลังก็ได้
ไปแบ่งชั้นวรรณะวะ มันก็อยู่ ก็มาดิครับก็มา
ไอสัตว์เดินมาให้มันด่าพวกกูทั้งนั้น
มาเลยเน่ง
เข้ามานี่มาแล้วเข้ามาเลย
ไม่ใช่มานั่งที่ไหนก็ได้ก็หาพื้นที่มันด้วย มันจะได้มีช่องทางทำมาหากินเหมือนแจ๊สอะสนับสนุนไอ้หลุยอะ
พี่หลุย
เฮ้ยโหน่งให้เกียรติพี่หน่อย
แกกูไม่กี่ปีหรอก
เมื่อกี้บอกพี่โชว์โลโก้เสื้อ โลโก้อะไรพี่
โลโก้อะไร
ก็ทำซาลาเปาแล้วก็มาทำกาแฟ หลังจากที่ทำบะหมี่แล้วเนี่ยบะหมี่ก็
เฮ้ยเอาเก็บไปไหนอะ
มันบังพี่โหน่งฮะ
ก็อยากให้บัง
บังดีกว่าวะไอ้น้อง นะ นี่จะไม่ใช่บอสตบไปเลยเนี่ย บอสบอสบอส
จริงๆแล้วพี่โหน่งก็เป็นตลกขยันมาตั้งนานแล้วตอนที่อยู่ซูเปอร์บอยเนี่ยเงินมันไม่พอ
ครับ
ก็ไปเป็นชิปปิ้งขับมอเตอร์ไซค์
ใช่ใช่
เกือบตายทีนะพี่โหน่ง
ทำไมพี่
จริงๆมันตายไปแล้วไม่ใช่เกือบตายมันตายไปแล้ว
รถคว่ำอ่ะ
มันตายไปแล้วหมายความว่าเลิกเล่นตลกเนี่ยกลับบ้านกลับบ้านก็ต้องหกโมงเช้าตื่นแล้วขี่มอเตอร์ไซค์จากจรัญสนิทวงศ์ ขี่ไปคลองเตยไปขี่มอเตอร์ไซค์ส่งเอกสาร
แดดร้อน
เป็น messenger เหรอฮะตอนนั้น
อ่าใช่
แล้วคนนอนน้อยด้วยนะพี่ถือว่าเหนื่อยนะ
ก็เสียไว้ใจมากเลยคือเขารู้ว่าเราอยากทำงานอยากหาเงิน
ครับพี่โหน่ง
คือเขาก็ไม่ได้ใช้งานเราเยอะใช้ เขาบอกว่าเอ้ยไอ้นองมึงมาถึงออฟฟิศเนี่ย แล้วมึงอยากหลับมึงหลับไปก่อนไม่มีที่ไหนก็ทำงี้หรอก จ้างคนไปหลับไม่มีหรอกบางทีก็นอนไปถึงเที่ยงบ่ายโมง
ไม่เรียก
เขาจะแบบให้ไปเบิกเงินก็ไปแต่เบิกเงินเนี่ยเอารถเก๋งไป มีอยู่ครั้งนึงไปเบิกเงินให้เขาสามล้านแล้วคือหายไปทั้งวันเลย ไปตั้งแต่บ่ายสองหายไปถึงสามทุ่มเลย
เป็นใครก็ตกใจ
ที่ไปไหนกันน่ะ
ตอนนั้นมันมีเพจแพ็คลิงก์ ไม่ได้รู้เรื่องเลยไปหลับในปั๊มแล้วตื่นมาตกใจเลยโอ้โห
ข้อความ
เออแต่เสียเขารู้ว่า เราเนี่ยไม่ไม่เอาเงินเขาเชิดหรอกเขารู้นิสัยเราอยู่เว้ยเขากลัวว่าเราจะไปเกิดอุบัติเหตุอะไร แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์แดดร้อนๆเลยมันง่วงมากวันนั้นไม่ได้นอนเลย มันเหมือนแบบ เฮ้ยกูเป็นอะไรวะ มันเบลอไปหมดแล้วทุกสิ่งอย่างใครจะพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว มอเตอร์ไซค์ติดไฟแดงพอติดไฟแดงคือมันยังไม่ไฟเขียวเลย มันออกตัวไปเองเหมือนเรานึกว่าก็คือมองอยู่อะแต่เรานึกว่าเป็นไฟเขียว
คิดไปเองอะ
เออ พอออกไปรถเขาจอดอยู่ข้างหน้าแล้วก็ชนรถเขาเลยอะ
อัดเลย
อัดเลยอัดรถเขาตู้มเลย แล้วเราก็ลอยไปนอนบนหลังคาเขา ก็ยังงงตัวเองอยู่ว่าทำไมกูอยู่บนหลังคารถเขา
ภาพตัดพับไปทีเดียวไง
เออมันมันลอยไปเลยอ่ะนี่นี่เป็นรถเขามอเตอร์ไซค์เราชน
อันนี้ก็ได้พี่อันนี้ก็ได้อันนี้เป็นรถก็ได้
เอ้ยไม่ได้ ชนปุ๊บเนี่ยมอเตอร์ไซค์ชนตูดปุ๊บมันก็ตัวเราลอยไปแล้วมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลัง คนขับยังไม่รู้เลยว่าเราอยู่ข้างบน เขาเปิดประตูรถมาเขาไม่ได้หันอย่างงี้เนี่ยเขาเปิดแล้วเขาหันขวา
หันมอง
หันขวาเขาไปดูท้ายรถเอ้าแล้วก็หา
คนไปไหน
คนคนที่โดนชนไปไหน
ก็คือนอนอยู่ข้างบนหลังคา
อ๋อแต่จนสุดท้ายเขารอดตายมาได้
ไม่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่า ผมเป็นคนที่รักงานมากเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับงานถ้าทำอะไรแล้วต้องทำให้สุดแต่นุ้ยนุ้ยจะรู้ไอ้เรื่องสายเนี่ยตลกเนี่ยบอกได้เลย ที่พี่เป็ดเขาชอบโหน่งเนี่ยที่เขารักโหน่งเนี่ย พี่หม่ำก็เหมือนกันเขาเป็นคนตรงเวลาอยู่แล้วตัวเขาเป็นหัวหน้าคนแต่เขาตรงเวลา
พี่โหน่งตรงเวลา
อ่า เราก็ต้องตรงเวลาแบบเขา
อืมเหมือนผมแหละผมผมคนตรงเวลา
ตรงเวลาเมื่อกี้รอตั้งครึ่งชั่วโมงนะ
เนี่ยสมมตินัดนัด
รอรอให้เมียเปลี่ยนบูธ
ใช่ใช่นี่มาสองคนน่ะถ้ามาคนเดียวจะไม่ค่อยสายท่านมุนนัดสิบเอ็ดโมงเนี้ยสิบโมงผมตื่นแล้ว
ตื่นสิบโมงนัดสิบเอ็ดโมง
ครับพี่
เอ้ย ถอดแมสก่อนดิ
ก็
ถอดแมสก่อน
มันกินได้ไง
อืมไม่ได้โน่
อืมไปกินที่ไหนมาเนี่ย
ก็แมสถูก
เปิดมันจะเข้าได้ยังไงล่ะมันกันน้ำ
ไม่ นี่ไงนี่ไงต้อง
อันนี้กันน้ำ เขาก็ระวังตัวเอง เออ อย่าเข้าใกล้เขาอย่าเข้าใกล้เขากินน้ำ
ระวังตัวนะอันนี้พี่ไม่ต้องมาถ่ายก็ได้โอ้ยพี่
น้องน้องน้อง
ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นพี่
อิ่มยัง
ๆไม่อิ่มแล้ว
เออเอาเอาน้ำให้เหน่งกินด้วย
มามามานี่
ไอ้หนึ่งเดี๋ยวต่อไปถ้าฉากไหนก็แล้วแต่หนึ่งมีทุกฉากนะครับครับ
ไอ้หนึ่งนี่มีแต่คนรัก
มึงไปสักคิ้วถาวรทำไมวะ
เมียมันเปิดร้าน
ไปเนี่ยไปไหนก็ไปเลยไป
เมียมันแต่งสัก
ไม่ชอบตรงสักคิ้วถาวรเนี่ย
ไอ้เจเจไงเมียมันเปิดร้านมันก็ลองกับคิ้วไอ้เหน่งนี่แหละ
ถ้าเป็นนายกเตี้ยเลยมึงเนี่ย
เรียกว่าโหน่งนะเป็นตลกที่ขยันคนหนึ่งเลยนะ
ขยันมากแล้วก็แบบ
มัน หาเงินเก่งอ่ะ
นี่ขนาดอายุมากตื่นมายังสดใสอยู่เลยนะดูแลร่างกายไง
นี่ไงฮะน้ำแก๊ส
อ๋อ
เราอายุสี่แปดแล้วเนี่ย
เหมือนมาทอล์กสินค้าเนี่ย
ไม่ไม่จะบอกว่าเราอายุมากแล้วรอยเหี่ยวรอยย่น
อ่า
นอนไม่เต็มอิ่มก็เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกก่อนจะทำยาลดความอ้วน
อืม
ไอ้ที่ลดความอ้วนไม่ใช่อยากหล่ออยากอะไรเลยอยากสุขภาพดี
อ่า อ่า
แล้วเข่ามันปวด
น้ำหนักเยอะเกี่ยวไหมพี่
น้ำหนักเยอะ
อ่า
ก็น้ำหนักร้อยสิบโลอ่ะ
อ่า
ลดไปเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้กินไอ้คอฟโหน่งคอฟฟี่เนี่ยเอาจริง
ตอนนี้เหลือแปดแปดสิบห้า
กล่องหนึ่งมีสิบซองนะฮะ
สิบสองถ้าจะสั่งแบบชงเนี่ยเราก็ชงแล้วก็ผูกยางแล้วก็ใส่ในกล่องนี้มาให้
แบบชงเนี่ยชงมาแล้ว
มึงมึงมึงเพื่ออะไรวะ
งงไง
เพราะว่า
เขาชงให้ดูใช่ไหม
กาแฟผมเนี่ย ทานร้อนได้ทานเย็นได้
เอาเหรอ
แล้วตัวยาเนี่ยนะเราไม่ได้ใส่แบบยาแบบช่วยๆเอาอะไรมาใส่
อ่า อ่า
ถ้าไม่ดีไม่ทำ
พี่หน่องกินทุกวันไหมพี่ถึงได้ถึงเรื่องคนอย่างเงี้ย
พี่โหน่งเป็นคนสกปรกแบบนี้ป่ะพี่
คือต้องบอกก่อนว่าวันหนึ่งเราต้องกินให้ได้ประมาณสักสองซอง
น้อง เล่นร่วงหมดแล้วเนี่ย
เลยพี่
ไม่ทักไม่อะไรเลย
อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งคุยดิ อย่าเพิ่งคุยเดี๋ยว
พี่อย่า อย่าชวนคุยอย่าชวนคุยเอาอีกเอาอีกไอ้ที่
เทเสร็จก่อน
อย่าจับเขาอย่าทิ้งเลย
พี่หลุยเดี๋ยวก็ไม่รู้ไหนผงกาแฟไหนละแค
เออ
อันน้ำเย็นก็ได้อะพี่น้อง
อ่า
ทานร้อนได้ทานเย็นได้
อ่า
มีน้ำขวดหนึ่งบนรถน้ำอุ่นๆน้ำไม่เย็นก็
จริงไหมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูเพราะว่าใส่น้ำแข็งก็ทานได้
เอาจริงนะโอเคนี่ก็เขย่าแล้ว โอ้ยเช็คเลยเหรอ
แล้วจะมีใครมาซื้อไหมเนี่ย
เฮ้ยได้แล้วอ่ะ
เช็คแรงไปโอ้เช็คเย็นๆก็ได้ เดี๋ยวเข้มข้นจะเข้มข้น นี่ไง
อ่ะเดี๋ยวดูนะ
ดูรสชาติ
เดี๋ยวกินให้ดูจริง อ่ะเปิดเลยแล้วปิดไว้นะ
อ่า
ได้เดี๋ยวปิดไว้
ปิดปิดให้เยอะๆ
อ่า
เออมันก็ง่ายนะไม่ต้องต้มน้ำร้อนก็กินได้
คือใครอยากกินกาแฟเย็นกาแฟร้อนก็คือตักก็ตามเนี้ยเอาน้ำเย็นร้อน
แล้วกินวันหนึ่งสองซองก็ได้เพราะคาเฟอีนจะน้อยมาก
แล้วถ้าสมมุติว่าช่วงเวลาที่ผมเขย่าเขย่าก็ยังจะกำลังจะชงอยู่ยามคับขันเนี้ยผมเจอเมซอนก่อนเนี้ยผมวางแล้วผมเข้าไปซื้อได้ไหม
ชอบอันไหนทานอันนั้นนะน้องแจนะ
ไม่ได้นะผมถามเฉย
ได้
แต่อันนี้
ถ้าชงไม่ทัน
อ่า
อันนั้นคือด่วนไว
อ่าใช่พี่
ก็แล้วแต่เลยเอาที่สิ่งที่ชอบ
แต่จริงมันต้องลองก่อนมันต้องเปิดใจก่อนของพวกนี้
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็สองร้อยห้าสิบบาทจริงๆแล้วกาแฟผมผมบอกก่อนว่า อยากให้ลองก่อน
ครับพี่โหน่ง
ไม่ดีอย่ากิน
หอมหอมหอม
เย็นก็กินได้
ร้อนกินได้เย็นกินได้
แคลอรี่ด้วย
ได้ได้พี่ชอบ
หนึ่งกล่องมีสิบซองคิดว่าเอางี้ถ้าซื้อสุขภาพนะ อันนี้ไม่ได้คุยตลก คุยมีสาระเลยวันนี้ คือเพราะตรงนี้คือของกินน่ะ ถูกไหมนะบอกได้เลยว่า คิดว่าทำตังหายสองร้อยห้าสิบลองซื้อของผมดูเฮ้ยอะไรวะดี มึงกินไปกระท่อม
อยากจะเดินเลยนะกินแล้วอยากจะเดินเลยเหรออ่ะก็อุดหนุนกันแล้วกัน
ไม่ได้ดี
อ่ะนอกจากตอนนี้นะพี่โหน่งทำกาแฟขายแล้วทำร้านบะหมี่โหน่งเจ๊ชาติที่นครนายกแล้วตอนนี้ทำซาลาเปาด้วย
โอ้ยกินคู่กับซาลาเปาทับหลี
ซาลาเปาชูศักดิ์ก็ได้
นี่ไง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 
ในเพจนะครับโหน่งคอฟฟี่นะครับโหน่งคอฟฟี่
ครับ
บายเฮชา
กาแฟส่งทั่วประเทศแต่ถ้าซาลาเปาตอนนี้ยังไม่ส่งนะ ถ้าจะกิน
กำลังจะมีแฟรนไชส์
กำลังจะมีแฟรนไชส์
ทำแบบรถแฟรนไชส์แบบว่างานอีเวนต์งานนอกเงี้ยอย่างสมมติอ่ะตอนนี้มีงานศพงานแต่งงานบวชอะไรก็แล้วแต่
เปิดบูธ
กับของกับข้าวเนี่ยบางทีมัน
เบื่อ
มันช้ามันอะไรเงี้ยซาลาเปาผมเนี่ยรถไปจอดจอดปุ๊บพันลูกสองพันลูกเปิดหลังคาปุ๊บนึ่งตรงนั้นร้อนๆกินร้อนๆ
ก็เหมือนอารมณ์บะหมี่พี่โหน่งแหละคือเป็นแฟรนไชส์อย่างนั้นเหมือนกันไปทำงานเหมือนกัน
อ่าไปทำงานเหมือนกัน
สงกรานต์เนี่ยสงกรานต์เนี่ยเหมาได้เลย โอ้ละลายน้ำเลยแป้ง
โอ้ยทำเป็นแทนดินสอพองอะไรของมึงเนี่ย ซาลาเปานะเว้ย
ส่วนผสมที่ผมใส่เนี่ยอย่างไส้เนี่ยโอ้โหมันต้อง
ไส้แมว
ไส้แมวฮะตอนนี้แมวหมดเหลืองูเหลือม
ไส้หมู
ทำไมต้องช็อตอย่างนี้ด้วยวะ
มันเป็นเอกลักษณ์อ่ะ ช็อตช่วยก็มุกมันเบาก็ช่วยช็อตดิ เออทนดูได้เหรอไม่ช็อตให้มัน
ได้ ก็เอาแต่สิ่งดีดีกว่า
สงสัยจริงๆเลยฮะ
ว่า
เคยคิดอยากจะมาทำเพลงเนี่ย ด้วยกันไหมพี่อ่า
เพลงกับนุ้ยเหรอ
ร้องคู่กันเลยเนี่ย
ผมไม่ใช่ชอบร้องเพลง
แต่ไก่ไก่ก็ยอดวิวเยอะแยะมากมาย
ก็รู้แล้วเพลงไก่ไก่ถามว่าดังไหมดัง
ดัง
แต่งานผับไม่ค่อยมีมีแต่งานวันเด็ก
เพลงเด็กชอบ
บางทีเชิญไปเรามีอยู่เพลงเดียวเพลงไก่ไก่เออผมมีเพลงเดียวเอออย่ามาจ้างผมไปเลยเพลงเดียวคอนเสิร์ตที่ไหนก็ร้องเพลงเดียวอ่ะ งั้นคุณโหน่งก็ร้องไก่ไก่เนี่ยยี่สิบรอบ
ใครจะ
ไก่เปื่อย
ก็โหน่งเขาก็เนี่ยทำมาหากินอย่างนี้แหละเล่นตลกไปด้วยแสดงด้วยแต่งานแสดงเนี่ย อายุงานมันจะไม่ค่อยยืดยาว เนี่ยทำมาหากินอย่างเงี้ยดีที่สุดเลยเพราะโหน่งเขาเป็นคนอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วอยู่ที่ไหนใครก็รักอยู่พี่เป็ดพี่เป็ดก็รักอยู่พี่หนูพี่หนูก็รักอยู่พี่หม่ำก็รักพี่เท่งก็รัก อยู่ก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันนครนายกพี่เท่งก็เปิดตลาดเท่งถูกป่ะ
เปิดตลาดเท่งเปิดตลาดเท่ง
เป็นไงมั่งตลาดพี่เท่ง
ก็เป็นตลาดช่วยนี่แหละ
ตลาดแบบแบบช่างช่วย
มันช่วยยังไงครับพี่โหน่ง
มันยังไงฮะ
คือเจ้าของไม่ค่อยดูแลคุณเท่งก็ไม่ค่อยดูแลอะไรมากมายนะแต่ก่อนนะสี่สิบกว่าร้านค้า
อืม โอ้เยอะ
เดี๋ยวนี้ทยอยปิดไปทีละร้านทีละร้านทีละ
มันช่วงโควิดด้วยหรือเปล่า
ยิ่งช่วงนี้เข้าไม่ได้ฮะ
ทำไมอ่ะ
ขี้หมาเต็มตลาดเลยครับ
ก็พวกแก๊งสามชาตินี้เขาทำอะไรแบบว่าแข็งแรงแข็งแรงนะ
เฮ้ยต้องเชียร์กันเหมือนน้ำปลาร้าคุณหม่ำเป็นไง
เออ
เห็นไหมอะไรนะสโลแกนเขาอะไรนะ
รสชาตินัวไม่กลัวใคร
รสชาติชั่วไม่กลัวใคร
รสชาตินัวไม่กลัวใคร
อ่านี่ตอนนี้จะจะทำจมูกแล้ว
เออ หม่ำเหรอ
หม่ำจะทำจมูก
พี่หม่ำทำจมูกโจ้
ติดครูอ้วน
โอ้กูอ้วน
อ๋อจะทำอยากรอ
มณีนุชเหรอ
ก็คือครูอ้วนชมไงเอ๊ะ หม่ำพักนี้หน้าตาสดใสก็นึกว่าผู้หญิงเขาชอบไอ้นี่มันใจง่าย
เดี๋ยวก็หมดอีกสี่ล้านเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ก็มีที่ไหนอะแต่ก่อนนะนัดสิบโมงอัดชิงร้อยเนี่ย
อืม
แปดโมงถึงแล้ว มีดอกกุหลาบมาวางหน้ารถครูอ้วนบ้าง
เหรอ
แบบเซอร์ไพรส์ไงเฮ้ยไอ้ตัวนี้มันตื้อ ไอ้ตัวนี้มันตื้อแต่ไม่ชมทางไอ้ตัวนี้ตัวเงียบ มันจะต้องดูกล้องวงจรปิดก่อน มันรู้ด้วยตัวไหนเสียไม่เสีย มันติดครูอ้วนตอนนี้ติดครูอ้วน
โอ้โห
แล้วครูอ้วนก็หลอกแดกกันดิ
แล้วพี่กับสุนารีจริงไหม
ใครนะ
สุนารี
อ๋อนี่หัวหน้าเก่าหัวหน้าเก่า
ในฐานะที่เราสนิทกันนะ มึงไปรายการไหนมึงจะทำอย่างนี้กับกูนะ ว่านะนะถ้ารักกันอ่ะรู้เขาเขาก็รักกันนั่นแหละแต่ว่าเราเราใช้อีกแบบมึงให้มันตรงข้าม
อย่าทำอย่างนี้กับกูนะ
ไม่ทำอยู่แล้วโธ่ใครกล้าทำกับหมอสุนินน่ะ
โอ้ยเหี้ย
คุณหมอคุณหมอ
ปวดปวดเยี่ยวตลอดเลยมา
คุณหมอครับกาแฟคุณโหน่งคุณหมอครับ
ย่อย่อ
โอ้คุณหมอไม่เคยเห็นกาแฟเดี๋ยวคุณโหน่งอ่าให้คุณหมอมากินหน่อยนะหมอจะได้แบบสดชื่น ไอ้จ้าไอ้บอยไอ้หนุ่ย
เขาพูดไม่ค่อยชัด
ตอนนี้ไอ้นุ้ย
รู้ไปหมดเลยนะพี่โหน่งก็รู้เรื่องพี่เท่งรู้เรื่องพี่หม่ำเออแล้ว
รู้เรื่องมึงกูก็รู้
อ๋อ ยังไงยังไง
อ่ะโอเค
แต่เราไม่ก้าวไม่ก้าวก่ายกัน
เวลาหมดแล้ว
โอ้ยยังมีเยอะแยะเลย
เอานี่มึงยังไม่ลาเขาอีกเหรอ
ก็เห็นเขาพี่พี่ลา
ก่อน
นี่
ฝาก
ลาฝากไว้ด้วยครับ
นี่นี่
โหน่งคอฟฟี่นะฮะ
แล้วก็ซาลาเปาชูศักดิ์ครับผม
อ่าบะหมี่โหน่งแช่ช่า
ไปได้เลย นะครับเอาวันนี้ขอบคุณพี่โหน่งมากนะครับ
ครับพี่โหน่งครับ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ